โดนที่ คิดว่าจะไม่ทันซะแล้วครับมือผมปล่อยปืนอยู่ โอ้โหเข้าดงเข้าดง มือผมปล่อยปุ๊บพอมันขึ้นหน้าแบนให้ผมเอามือ ไปจับปืนแล้วก็เลยตัดลึกๆเลยไม่คิดว่าจะโดนด้วย โดนเฉยเลยครับ นี่ส่วนมาเรือแล้ว เขาไหนเอ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เม็ดแตกเข้าท้องหรือไง อึ๊บ โอ้ เข้ากลางลำ ตัวดีครับตัวดีเลยล่ะ ตัวดีเลยล่ะ ตัวดีเลยล่ะ อึ๊บ โอ้โห4 โล ต้องมีแน่ อึ๊บ เขากลางลำเลย